สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับกลยุทธ์การตลาดอย่างยั่งยืนของ Tesla กันครับ เรามาดูรายละเอียดการดำเนินงานของกลยุทธ์การตลาดอย่างยั่งยืนของ Tesla กันครับ 1. การสร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดย Tesla มุ่งเน้นการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และนำผลิตภัณฑ์ด้านพลังงานสะอาดเช่น Solar Roof และ Powerwall ที่ช่วยลดการใช้พลังงานจากฟอสซิลครับ 2. การบริหารซัพพลายเชนอย่างยั่งยืน โดย Tesla จะตั้งกลุ่มเป้าหมายให้กระบวนการผลิตลดคาร์บอนฟุตปรินท์เช่น การใช้พลังงานหมุนเวียนในโรงงาน และโรงงาน Gigafactory ถูกออกแบบให้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานสะอาดเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และพัฒนาเทคโนโลยีรีไซเคิลแบตเตอรี่ เพื่อลดขยะอิเล็กทรอนิกส์อีกด้วยครับ 3. การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน โดยจะพัฒนาแบตเตอรี่ที่มีอายุการใช้งานยาวนานและสามารถรีไซเคิลได้ และยังมีเทคโนโลยี Autopilot ซึ่งจะช่วยลดอุบัติเหตุและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน และยังมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA ซึ่งทำให้รถสามารถพัฒนาได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนรุ่นใหม่ ซึ่งจะช่วยลดของเสียจากการผลิตอีกด้วยครับ 4. การสร้างโครงสร้างพื้นฐานรองรับ EV โดยจะขยายเครือข่าย Supercharger ที่ใช้พลังงานสะอาดและช่วยให้การใช้รถ EV สะดวกขึ้น และยังร่วมมือกับรัฐบาลและองค์กรเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสำหรับพลังงานสะอาด 5. การมีส่วนร่วมในนโยบายสิ่งแวดล้อมและสังคม โดย Tesla สนับสนุนมาตรการด้านสิ่งแวดล้อม เช่น การส่งเสริมเครดิตคาร์บอน และร่วมมือกับหน่วยงานด้านพลังงานสะอาด และยังพัฒนาโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ในพื้นที่ห่างไกล เพื่อช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล โดยสรุปแล้วนะครับ Tesla ใช้กลยุทธ์การตลาดที่ยั่งยืนโดยเน้นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นวัตกรรมที่ลดผลกระทบต่อโลก และการสื่อสารผ่านผู้ใช้และโซเชียลมีเดียครับ มากกว่าการโฆษณาแบบดั้งเดิม ซึ่งช่วยให้บริษัทเติบโตอย่างยั่งยืน และเป็นที่ยอมรับในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอีกด้วยครับ เรามาดูความสำเร็จของกลยุทธ์การตลาดอย่างยั่งยืนของ Tesla กันครับ 1. การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี Tesla เป็นบริษัทที่มีจุดแข็งในเรื่องของเทคโนโลยี บริษัทให้ความสำคัญในการประดิษฐ์คิดค้นและพัฒนาเทคโนโลยี ควบคู่ไปกับการจดสิทธิบัตรทางการประดิษฐ์ การเป็นผู้นำในด้านเทคโนโลยีนี้ที่ไม่สามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตผู้อื่น เป็นเหตุสำคัญที่ทำให้มูลค่าการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตัวอย่างการประดิษฐ์เช่น ระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือซอฟต์แวร์หรือระบบปฏิบัติการที่พัฒนาระบบขับขี่อัตโนมัติให้รถขับเคลื่อนได้ด้วยเหตุผลในเรื่องของความยั่งยืนครับ 2. Master Plan Affordable Sustainable Car แบตเตอรี่ล้านไมล์แห่งอนาคต Tesla ให้ความสำคัญในเรื่องของการผลิตรถยนต์ที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมและราคาจับต้องได้โดย Tesla ได้ผลิตแบตเตอรี่ที่สามารถทำให้รถวิ่งได้กว่า 1.2 ล้านไมล์ และสามารถชาร์จได้มากกว่าถึง 4,000 ถึง 5,000 รอบ ในขณะที่แบตเตอรี่ปกตินั้นชาร์จได้แค่ประมาณ 1,300 รอบเท่านั้น ที่สำคัญแบตเตอรี่รุ่นนี้มีราคาถูกกว่าแบตเตอรี่ปกติด้วย เหตุนี้ทำให้คนหันมาสนใจทดลองใช้รถยนต์จาก Tesla มากขึ้นด้วยเหตุผลในเรื่องของความยั่งยืน 3 นะครับ ความยั่งยืน ความมุ่งมั่นของ Tesla ในด้านความยั่งยืนนั้นเห็นได้ชัดจากผลิตภัณฑ์ของตน ซึ่งใช้พลังงานหมุนเวียน เช่นเดียวกับโรงงานของพวกเขา ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ เรามาดูความล้มเหลวของกลยุทธ์การตลาดอย่างยั่งยืนของ Tesla กันบ้างครับ 1. Tesla ได้เสียส่วนแบ่งตลาดให้ผู้ผลิตรายอื่น โดยเฉพาะผู้ผลิตสัญชาติจีน ซึ่งสามารถพัฒนาเทคโนโลยีทั้งการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ Tesla ต้องปรับกลยุทธ์ด้านราคาเพื่อรักษาส่วนแบ่งการตลาดครับ 2 นะครับ การขาดนโยบายควบคุมการปล่อยคาร์บอนที่ชัดเจน โดยแม้ Tesla จะเป็นผู้นำในด้านการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า แต่บริษัทกลับถูกวิจารณ์ว่าไม่มีนโยบายที่เพียงพอในการควบคุมการปล่อยคาร์บอนภายในองค์กร ส่งผลให้ถูกถอนออกจากดัชนีความยั่งยืน S&P 500 ESG ในปี 2022 ครับ ก็จบลงแล้วนะครับ กับการทำความรู้จักกลยุทธ์การตลาดอย่างยั่งยืนของ Tesla หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ ทำแบบทดสอบวัดความรู้ให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ